สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาเช่าพระกันนะครับพอดีลุงนัดมาที่หน้าพุทธอุทยาน ก็มีพระบ้านๆครับหลายๆชิ้นมาดูมาดูข้างใน เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยได้ชุดนี้มาละ นี่คือปากน้ำรุ่นเจ็ด ปากน้ำรุ่นเจ็ด น่าเก็บสะสมนะราคายังไม่แพง ราคายังไม่แพงอันนี้ซุ้มนครโกษา
ไม่รู้ อ๋อครับ
ซุ้มนครโกษากู่วัดหัวเมือง
ครับ
อันนี้กู่วัดหัวหัวเมือง
ครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันว่าจะเช่าอะไรได้
เล่นกันแพงไหม
อืมถ้าตัวจริงหลายหมื่นครับ ตัวจริงหลายหมื่นเลย
มันจะจริงเปล่า
มันจะเป็นลักษณะของตะกั่วสนิมแดง
อ๋อ
เนี่ยมีเหรียญมีอะไรแท้แท้เยอะ นี่ พ่อคูณพ่อคูณอ๋อผู้สวงเหรอ
ผู้สวง ผู้สวง ผู้สวง
อ้าวดูผิดแล้ว
มันทอดกระถินทอดกระถิน
ผู้สวงโอเคครับสำหรับใครที่จะเช่าพระนะครับโซนนครสวรรค์อุทัยชัยนาท หรือว่าบริเวณใกล้ๆนครสวรรค์สามารถทักได้เลยนะครับ ไลน์ แอท พี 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 หกหกหก นะครับ ส่งภาพมาประเมินแล้วถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับก็เดี๋ยวเราไปเช่าซื้อกันสามารถติดตามไลฟ์สดได้ทุกวันพุธวันศุกร์และวันเสาร์นะครับเวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปแบ่งประมูลราคาเริ่มต้นเพียงแค่ศูนย์บาทเท่านั้น